เอ้า มาเล่นอะไรกันน่ะฮะ แล้วดูแม่กินน้ำ ดูแม่กินน้ำเลยลูก รู้จักน้ำไหมน่ะกินน้ำไหมอายุจักน้ำไหม ฮะ รู้จักวิธีกินน้ำไหมเอ่ยเห็นแม่หนูกินน้ำหน่อยกินเป็นไหม หืมหรือยังให้แม่ป้อนอยู่นี่ ยังต้องป้อนกินขวดนมอยู่เนี่ยกินขวดน้ำเนี่ย แม่ยังต้องป้อนหนูอยู่เลย หนูกินเองเป็นไหมลูก เอา เรียกมาตรงนี้มาแล้ว เล่นกระดิ่ง เอา มาให้แม่อุ้มหน่อยเร็ว มาให้แม่อุ้มหน่อยเร็ว ฉันนอนเหมือนทหารเนี่ยเด้ ฉันนอนเป็นชั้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 น เป็นชั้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 นเอาใจ ใจจนจอยใจ ใจจนจวย ใจลูก มานี่เด้อ เล่นอะไรกันนะฮะพากันเล่นอะไรกัน แล้วถูบ้านช่วยแม่เลยนะ เอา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  เอามาเล่นตรงนี้นะลูกเร็ว ซื้อทรายหอมมาให้เล่นวันนี้ ให้แมวน้อยเล่น เอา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  อุ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยปีนหนังสือพุ่นน่ะปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ที่กว้างๆไม่ลงไปเล่นเอาไปข้างล่างแล้วนะโอ้โหหยุมหัวแม่พุ่นน่ะ ย้ายลงไปข้างล่างเลยนะแต่เขาก็ขนลูกเขาขึ้นมาเราก็ได้ ซื้อไอ้ชั้นวางที่เป็นพลาสติกใหญ่ๆนะ เอามาให้เขา4ชั้นจนถึงเพดาน 4-5 ชั้นน่ะ เพื่อจะให้เขานอนเหมือนเด็กอนุบาลน่ะเหมือนโรงเรียนประจำน่ะให้เขานอนเป็นชั้นเป็นชั้น เชลฟ์นะ ไอ้ สี่ชั้น5ชั้นเนาะ4อันน่ะข้างล่างอยู่ประมาณให้เขานอนเป็นตับเป็นตับนะให้เขานอนห้องโถงใหญ่ข้างล่างชั้นใต้ดิน แต่เขาไม่อยู่เขาก็ขนลูกเข้ามาเราก็ต้องย้ายขึ้นมาให้เขา แต่ตรงนี้มันก็จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าบนบ้านแต่ห้องนี้ไม่ได้ใช้งานหรอกห้องนี้สำหรับไอ้ห้องหนังสือดิฉัน แต่มันก็มีลิงน้อยมาอยู่แล้วนี่ลิงน้อยเขาก็จะ วุ่นวายกับหนังสือฉันนี่ มันเป็นไอ้โซนเล็กๆแต่มันเป็นห้องว่างห้องกว้างห้องโถงข้างบนบ้านนี่นะ แบ่งให้เขา เพราะเขาไม่ยอมลงไปข้างล่างนะลงไปแล้วก็วิ่งขึ้นมาอีกแต่ตรงนี้มันสำหรับพี่จอร์ดกับพี่แจ๊คเขาก็อยู่เยอะด้วยเนาะ หมามันก็อยู่แล้วก็ไม่อยากจะให้เขาอยู่ออกมาเลยนะออกมาเลยนะเด็กนะ นี่มาเอาเนี่ยเร็ว เอากระดิ่งเลยลูกเร็วๆ เอาเร็วๆอ่ะ เอาเร็วๆเล่นดิ่งเร็ว มันก็จะวุ่นวายหน่อยนึงนะ เราก็จะรอทำความสะอาดตอนเย็น ตอนเช้ากับตอนเย็นแต่กลางวันอย่างนี้ปล่อยเขาให้เขาเล่นหาอะไรมาเล่นเขาก็จะหามาเล่น กระปงกระป๋องเขาก็จะเหมือนกับเด็กน้อยแหละเลี้ยงแมวน้อยหมาน้อยเขาก็จะเหมือนเด็กกันแหละ เอา ไปเก็บโน่นนี่นั่นมาเล่นนะ เก็บมาสักหน่อยนึง ให้กินหม่ำแม่แล้วแม่เรียกเลยนะน่ะ พอเขาโตเขาวิ่งเขามองเห็นเขากินอาหารได้แล้วเราก็ปล่อยเขาเราก็ไม่ได้ซื้อนมให้อีกแล้ว เพราะเขาก็จะกินนมเขาแล้วนมแม่เขาด้วยแล้วก็จะกินอาหารอาหารเปียกเขากินอาหารเปียก ก็เลี้ยงกันไปอ้าวเดี๋ยวเอาหอมหน่อยสิให้แม่หอมหน่อยสิหอมคักได้นี่ พอเพิ่นก็หอมเฮาก็หอมแพ้อยู่ได้ผลแต่ว่าเฮาก็ ลูกเฮาเนาะเฮาก็ต้อง ดูแลไป หมั่นทำความสะอาดเอาแล้วพี่น้อง เขาจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่บนบ้านเนี่ยวิ่งเขาก็อยู่กับหมากับแมวก็อยู่ร่วมกันนั่นแหละ แต่มันก็มีห้องใครห้องมันอยู่หรอกข้างล่างเป็นของแมวทั้งสองห้องโถงใหญ่นะ แต่ข้างบนนี่ก็เป็นของพี่จอกับพี่แจ๊คพี่จอเขามีห้องอีกห้องนึงห้องนอนเขานะ เขาก็จะมีเฉพาะ